สวัสดีครับ นักเรียนเจอกับคุณครูณัฐพัฒน์มูลคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่อง แรงกันไปแล้ว คราวก่อนนั้นเราได้รับทราบแล้วว่า แรง ความหมายของแรง มีทั้งแรงลัพธ์และแรงเสียดทาน แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือแรงที่มีตั้งแต่2แรงขึ้นไป3แรงหรือ4แรง5แรงก็ได้ มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน ถ้าหากว่าหลายๆแรงนั้นมากระทำมันมองดูแล้วมันเหมือนกับมีแรงแค่แรงเดียวเท่านั้นเองกระทำต่อวัตถุนะผลออกมาก็คือผลลัพธ์ออกมานั่นเองนะผลลัพธ์ออกมาเปรียบเสมือนมีแรงแค่แรงเดียว อย่างเวลาเรานะ เคลื่อน วัตถุชิ้นนี้นะชิ้นนี้ มือของครูดึงวัตถุดึงถุงนี้ไปแล้วอีกมือหนึ่งก็ออกแรงช่วยกันแบบนี้นะนี่คือแรงสองแรงนะครับมากระทำต่อวัตถุวัตถุเคลื่อนที่ครับแต่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันอย่างนี้เป็นลักษณะของแรงลัพธ์ นะมันเปรียบเสมือนกับว่ามีแรงให้เธอเห็นมองเห็นนะ เพียงแค่แรงเดียวแต่จริงๆแล้วอาจจะมี2แรง3แรง4แรง5แรง6แรงก็ได้มากระทำต่อวัตถุชิ้นนี้ ทีนี้แรงต่างๆนั้นแน่นอน ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเรานำแรงมาใช้ประโยชน์ มาใช้ประโยชน์ แรงลัพธ์ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน แรงลัพธ์มีประโยชน์อย่างไร เท่าที่เธอนะเคยเห็นในชีวิตประจำวันของเธอบางครั้งเธอใช้นะความสำคัญความหมายของแรงนี้ไปนะให้เกิดประโยชน์แต่เธอไม่รู้ตัวว่าเราใช้ผลลัพธ์ของแรงตั้งแต่2แรง3แรง4แรง5แรงขึ้นไปมาดู ตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงเครื่องชั่งสปริงนี้สามารถที่จะวัดค่าของแรงได้ วัตถุชิ้นนี้ก็หนัก นะมี แรง มากพอสมควรครูก็จะออกแรงดูนะครับออกแรงจะดูว่า วัตถุชิ้นนี้มีแรงเข้ากับเท่าไหร่ตอนนี้นะครูสามารถวัดได้4 นิวตันนะครับ นักเรียนลืมหรือยังว่าหน่วยของแรงมีหน่วยเป็นอะไร ถูกต้องเป็นนิวตันนะเป็นนิวตันนั่นคือ ความหมายค่าของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันทีนี้ตอนนี้ครูวัดได้4นิวตันนะครับ4นิวตัน4นิวตันนี้ออกแรงแค่ครูออกแรงยกวัตถุชิ้นนี้ครูออกแรงไป4นิวตันเช่นเดียวกันเพื่อที่จะทำให้วัตถุตัวนี้ยกขึ้นมาได้ต่อมา ครูเอาแรงอีกแรงหนึ่งมา จะเป็นแรงที่2แรงที่1โอเคครับ แรงที่2อยู่มือนี้นะอันนี้เป็นแรงที่2มาช่วยยกวัตถุชิ้นนี้ปรากฏว่า ตอนนี้ครูทำให้เท่าๆกันนะเท่าๆกันก็ครูอ่านเองนะตั้งแต่ตัวมันเล็กมากก็จะได้แรงที่1 2ตัวตี ถูกต้อง2นิวตันส่วนด้านนี้ก็2นิวตันเช่นกันนะ2ออกแรงแรง1ก็2แรงที่2ก็2นิวตันนะดังนั้นเดี๋ยวครูจะออกแรงที่2เพียงแค่1นิวตันนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นฟืบ1นิวตัน1นิวตันอ้าว1นิวตันแต่แรงที่1นั้น เป็น3นิวตันครับนักเรียน เห็นไหมว่าถ้าเอา2แรงนี้มารวมกันมีค่าเท่ากับ4นิวตัน เอาใหม่ ครู เอาแรงที่2ให้เป็น3นิวตันเลยฟืบ3นิวตันแต่แรงที่1ตอนนี้ เหลือเพียงแค่1นิวตันเองนะครับ1นิวตันเองแรงที่1ถ้าหากว่าเอาแรงนี้แรงนี้ออกแรงมากเพราะนั้นแรงนี้ก็จะออกแรงน้อยแต่เมื่อรวมกันแล้ว ไม่เกิน4นิวตัน นี่คือการนำแรงสองแรง มานำรวมกันแล้วมาช่วยกันเป็น ของการนำประโยชน์นะนำความหมายของคำว่าแรงลัพธ์นะไปใช้ประโยชน์นะแรงนั้นเพราะนั้นแรงลัพธ์เนี่ยจึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ใน ของเราโดยทำให้ ผ่อนแรง ที่จะ มีแรง เคลื่อนย้ายวัตถุซึ่งมันหนักอย่างตัวอย่างในห้องเรียนนะลูกนะในโรงเรียนของเราเนี่ยที่พวกเธอยก ถังนมเนี่ยขึ้นไปในชั้นสูงๆเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะถ้าเธอ คนเดียวเนี่ยออกแรงแรงเดียวโหหนักมากเลยสังเกตไหมว่าเราจะไม่ยกคนเดียวแต่เราจะยกสองคนครับสองคนพอยกสองคนปุ๊บโอ้โหทีนี้สบายเลยนะสบายเลยนะเหมือนกับเครื่องชั่งสปริงนี้แหละที่ครูยกวัตถุ จะทำให้ ออกแรงน้อยนะเฉลี่ยกันไปอ้าวเธอออกครึ่งนึงฉันก็ออกครึ่งนึงนะแทนที่จะออกคนเดียวทั้งหมดเลยไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องแบ่งกันอย่างนี้นี่นะครับคือประโยชน์ของแรงลัพธ์นำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ เอาแล้วนะนักเรียนเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูภาพในกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราว่าเราใช้ประโยชน์จากแรงลัพธ์อะไรบ้างในที่เธอเห็นเธออาจจะบางคนเนี่ยเคยเห็นมาแล้วแต่ไม่รู้ว่านั่นคือการใช้ประโยชน์จากแรงลัพธ์มาดูภาพกันนะครับนักเรียน
จากภาพนะครับ นักเรียนจะเห็น นักเรียนสองคนเนี่ยนะนักเรียนสองคนคนด้านฝั่งด้านนี้เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นแรงที่หนึ่งเป็นแรงที่หนึ่งส่วนคนนี้เป็นแรงที่สองทั้งสองคนนี้ออกแรงไปในทิศทางเดียวกันคือด้านนี้มาทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่เนี้ย นะแรงนี้ก็เป็นแรงรับนะแรงรับเกิดจากแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองลักษณะไปทิศทางเดียวกันแบบนี้จะทำให้ค่าของมันเพิ่มมากขึ้นนะแรงรับก็จะมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับแรงที่มาขวางได้เพราะนั้นถ้าโต๊ะตัวนี้มีแรงเท่ากับ3นิวตันนะสมมตินะมีแรงเท่ากับ3นิวตัน คนที่1ออกแรงไป2นิวตัน โต๊ะตัวนี้จะเคลื่อนที่หรือไม่นักเรียน ไม่เคลื่อนที่ครับเพราะว่าแรงที่ออกไปนั้นสู้กับของโต๊ะไม่ได้นะไม่ได้เพราะนั้นคนที่2มาเลยครับมาช่วยคนที่2นี่ออกแรงนะเข้าไปอีกสมมุติว่าออกแรงทั้งสองนี้เท่ากันคนละ2ก็กลายเป็น4นิวตันพอ4นิวตันปั๊บสามารถที่จะเอาชนะ นะแรงของโต๊ะซึ่งมี3นิวตันได้มีเหลืออยู่ตั้ง1แรงนะ1แรงนี้ก็สามารถทำให้วัตถุตัวนี้โต๊ะตัวนี้เคลื่อนที่ไปได้นี่แหละครับคือลักษณะของประโยชน์นะเรานำประโยชน์ตรงนี้ประโยชน์ของแรงลัพธ์นะมาใช้ งาน ไม่โทษที ภาพนี้นักเรียนมาดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพสะพานแขวนหลายๆคนเคยเห็นแล้วเวลาเธอไปกรุงเทพเนี่ยในกรุงเทพของเรามีจังหวัดพิจิตรมีไหมเอ่ยสะพานแขวนอ๋อมีนี่ ใช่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 นี่ไง นะ ริมเนี่ยก่อนที่เธอจะข้ามไปสถานีรถไฟไงรถไฟนั่นแหละครับนั่นคือตัวอย่างสะพานแขวนเลยสะพานแขวน ใครที่ยังไม่เคยเห็นไปดูซะนะ ไปดูได้ดูภาพนี้ก่อนก็ได้ภาพนี้นะเป็นสะพานแขวนที่มีขนาดใหญ่มากตัวสะพานเนี่ยมีแรงมหาศาลเลยนะสร้างจากคอนกรีตหนักมากแรงนั้นกดลงมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นทำยังไงสะพานแขวนตรงนี้สะพานตัวนี้ถึงจะอยู่หรือลอยแบบนี้ได้เพราะนั้นก็ต้อง เอา เชือกเราไม่ใช่เชือกแล้วเอาเส้นลวดสลิงอย่างหนาเลยครับมาแขวนไว้หลายๆเส้นหลายๆเส้นทำไมมันต้องใช้หลายๆเส้นแบบนี้เอาเส้นเดียวไม่ได้เหรอ เส้นเดียวไม่พอนักเรียน เส้นเดียวไม่พอไม่สามารถที่จะต่อสู้กับ นี่ได้ครับแรงของสะพานได้ เพราะว่าน้ำหนักของสะพานนี้มันหนักมากเพราะนั้นต้องใช้หลายๆเส้น เส้นที่1เส้นที่2ที่3มารวมแรงกันนะรวมแรงกันเพื่อที่จะต่อสู้กับน้ำหนักของสะพานให้ได้ ต้องเอาชนะด้วยนะต้องให้มากกว่าด้วยสะพานนี้จึงจะลอยอยู่ได้นี่ลักษณะการดึงของเส้นลวดนี้มันจะไปในทิศทางเดียวกันจึงทำให้เกิดแรงลัพธ์เกิดขึ้นนะแรงลัพธ์เกิดขึ้นสมมุติว่า1เส้นนะสามารถรับแรงได้ 1,000 นิวตัน2เส้นก็ 2,000 นิวตันมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลายๆเส้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็สามารถที่จะยกน้ำหนักของสะพานมหาศาลนี้ได้แถมน้ำหนักของรถที่วิ่งไปวิ่งมาอีก แม่ภาพนี้ครับนักเรียนภาพนี้เป็นภาพล้อเลื่อนนะล้อเลื่อนโดยใช้สุนัขนะเป็นแรงที่จะมาดึงล้อเลื่อนนี้ แถวนี้ไม่มีนะลูกเนี่ย พิจิตรเราไม่มีเธอต้องไปนู้นเลยแถวแถวขั้วโลกเอางี้ก็แล้วกันว่างๆเดี๋ยวครูจะพาไปเที่ยวนะพาไปเที่ยวเดี๋ยวเรานั่งเครื่องไปกัน แล้วก็ไปเล่น เนี่ยตามเขาเลยไปขอเกาะท้ายเข้าไปกันแล้วกันนี่เธอเห็นไหมมีสุนัขหลายตัวเลยทำไมต้องใช้สุนัขหลายตัวก็เพราะว่า น้ำหนัก ของผู้โดยสารเนี่ยเยอะมากหลายคนนะหลายคนสุนัขตัวเดียวไม่สามารถที่จะออกแรงได้นะออกแรงที่จะดึงตรงนี้ได้เลยเพราะนั้นต้องใช้สุนัขหลายๆตัวเป็นแรงที่รวมกันก็คือเกิดแรงลัพธ์แรงลัพธ์นั้นต้อง เกิดจากแรงของสุนัขหลายๆตัวแล้วก็ออกแรงไปในทิศทางเดียวกันจึงจะ ทำให้ เลื่อนนี้เคลื่อนที่ได้ ภาพนี้เป็นภาพน่ารักมากเลยคุณพ่อนะคุณพ่อหนวดเฟิร์มเนี่ยนะพา ลูกๆนะพาลูกๆมาเที่ยวกันโดยขี่จักรยานจักรยานนี่ก็โอ้โหแสนน่ารักยาวลิบเลย ไม่ใช่รถเก๋งนะลูกนะ ยาวมากนะทั้งหมดเนี้ยช่วยกันครับ ช่วยกันออกแรงคุณพ่อเขาออกแรงคุณลูกๆก็ออกแรงคุณแม่ก็ออกแรงด้วยแล้วก็คุณน้องๆตัวเล็กน่ารักนี่ก็ออกแรงด้วยไม่ใช่นั่งเฉยๆทุกคนมีส่วนร่วมในการออกแรงการออกแรงของทุกคนนั้นก็เป็นการเพิ่มแรงนะเพื่อให้เกิดแรงลัพธ์ มากๆสามารถทำให้รถจักรยานเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้นะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ถ้าปล่อยให้คุณพ่อแรงเดียวนักเรียนคิดว่าจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหสมาชิกเยอะมากเลยไม่ไหวแน่นอนเลยแค่คุณแม่นี้ก็เดินดูกันแล้วกันคุณแม่ก็ตัวโตโตแล้วนะยังคุณลูกๆอีกนะก็คงจะไม่ไหวเพราะนั้นทุกคนต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับช่วยกันออกแรงไปในทิศทางเดียวกันรถนี้ก็จะเคลื่อนไปได้ อ้าวภาพนี้นะนักเรียน มาดูเขาเล่นอะไรกันเขาเล่นจักรเยอร์กันจักรเยอร์ สองทีม ทีมนี้ ผู้ชายสองเหมือนกันแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งด้านนี้ก็ผู้ชายสองหญิงหนึ่งทั้งสองทีมนี้เล่นชักเกยอร์กันทิศทางเธอดูทีมนี้แรงเขาดึงมาด้านนี้แรงดึงมาที่ทางด้าน ซ้ายมือของเธอ ส่วนทีมนี้ออกแรงดึงมาทางด้านขวามือของเธอนะ ลักษณะแบบนี้และประโยชน์ของแรงลัพธ์ จะ มีส่วนเข้าไปยังไงอ๋อเรื่องของตรงนี้นะตรงนี้มันเป็นเรื่องของการกีฬา เพราะฉะนั้นเขาต้องการแรงลัพธ์ที่มากกว่า นะใครมีแรงมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป นะฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นใครที่ออกแรงน้อยกว่า ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ เรื่องของแรงลัพธ์ตรงนี้นะเป็น ส่วนที่เราเอามาใช้ในเรื่องของการกีฬานะใครจะรวมแล้วมีแรงมากกว่านะแรงลัพธ์มากกว่าก็จะชนะได้เล่นชักเกยอร์นะครับนักเรียนก็คงจะเคยเล่นมาแล้วก็สนุกดีนะระวังเชือกจะขาดก็แล้วกัน ครับสวัสดีครับ